สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sarisa Naunplub รหัสนิสิต 661081444 ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันรับบทเป็นทนายความของฝ่ายจำเลยค่ะ ในการให้คำแนะนำลูกความนะคะ จากข้อเท็จจริงข้างต้นเนี่ย นาย2มกราจำเลยที่ 1เป็นลูกจ้างของโจทก์ตามสัญญาจ้างแรงงานค่ะ และมีนาย1มกราจำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นบิดาของนาย2มกราอีกทั้งเนี่ยยังเป็นผู้ค้ำประกันความรับผิดของนาย2มกราต่อโจทก์อีกด้วยค่ะ และในเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พศ 2548 เนี่ยไปเวลาประมาณ 7 นาฬิกาจำเลยที่ 1 ได้ปฏิบัติหน้าที่ขับรถยนต์โดยสารประจำทางปรับอากาศสายปอ 2 คันหมายเลขทะเบียน 021122 กรุงเทพมหานคร สถานีต้นทางคือถนนสีลม มุ่งหน้าไปยังถนนพระราม 4 และได้เกิดอุบัติเหตุรถเสียหลักพุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้านครหลวง บนถนนพระราม 4 หักเสียหายเป็นจำนวน 1 ต้นค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีหม้อแปลงไฟฟ้าบนเสาไฟฟ้านั้นได้ระเบิดเสียหาย รวมไปถึงรถยนต์โดยสารคันที่จำเลยนั้นได้ขับขี่มาก็ได้เกิดความเสียหายเช่นกันค่ะ คือด้านหน้ารถเนี่ยได้บุบเข้าไป จากอุบัติเหตุดังกล่าวนะคะ ทางเราได้แนะนำจำเลยที่หนึ่งว่าให้ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยความเสียหายขึ้นจริง แต่ว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่โจทก์เนี่ยได้มอบหมาย และจำเลยที่1เนี่ยได้ขับขี่โดยปกติโดยไม่ได้เกิดจากความจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของตัวจำเลยที่1นะคะ และมองว่าอุบัติเหตุเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะ ไม่ว่าจะเกิดกับใครก็ตาม และอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดจากความบกพร่องของยานพาหนะ หรือในวันนั้นอาจจะมีฝนตก และสภาพถนนก็เลยเปียกจึงทำให้ถนนลื่นได้ค่ะ หรือว่าสภาพถนนเนี่ยชำรุดกระทันหัน หรือมีสัตว์ตัดหน้าก็เป็นได้ค่ะ หรือจากเหตุสุดวิสัยต่างๆ นานา ที่จำเลยที่1เนี่ยไม่อาจจะคาดการณ์ได้ และไม่อาจจะแก้ไขได้ทันท่วงทีค่ะ แม้ว่าจำเลยที่1เนี่ยจะได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรในการขับขี่ถึงเพียงใดก็ตามนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นมาเนี่ยก็ย่อมสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ และการที่โจทก์เนี่ยได้เรียกร้องค่าเสียหาย เป็นค่าเสาไฟและค่าหม้อแปลงไฟฟ้านั้นเป็นจำนวนเงิน 150,000 บาท อีกทั้งยังมีค่าซ่อมรถโดยสารอีกเป็นจำนวน 50,000 บาท รวมทั้งสิ้นเนี่ยเป็นเงินจำนวน 200,000 บาทค่ะ ทางเราเนี่ยจะต้องขอให้โจทก์เนี่ยได้แสดงหลักฐานการประเมินค่าเสียหายทั้งหมดนะคะ เช่น พวกใบเสนอราคาหรือใบเสร็จชำระเงินค่ะ เพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผลของราคา โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ค่าซ่อมรถเนี่ยอาจจะเป็นราคาที่สูงเกินจริงก็ได้ค่ะ หรือเป็นการซ่อมในส่วนที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้อง กับส่วนโซนด้านหน้ารถที่เสียหายนะคะ หรือว่าในส่วนของค่าทรัพย์สินทางราชการเนี่ยก็ต้องตรวจสอบค่ะว่าได้มีการเรียกเก็บค่าเสาไฟและค่าหม้อแปลงจากการไฟฟ้าจริงหรือไม่ หรือเป็นการเรียกเก็บในราคาใหม่ทั้งหมดหรือเปล่า หรือราคานี้เป็นราคาตามสภาพที่หักค่าเสื่อมแล้ว อีกทั้งนะคะ รถยนต์โดยสารคันที่จำเลยเนี่ยได้ขับ ก็เป็นเครื่องมือทำมาหากินของโจทก์ที่ได้ผ่านระยะเวลาในการใช้งานมาเป็นจำนวนหนึ่งค่ะ จึงอาจจะมีการเสื่อมสภาพประกอบกับตารางงานในการเร่งรีบนี้ ซึ่งเป็นปัจจัยที่โจทก์เนี่ยก็มีส่วนที่จะควบคุมด้วยค่ะ <coughs> และในการใช้รถเนี่ยก็ย่อมมีความเสี่ยงในการที่จะเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วค่ะ การที่จำเลยที่ 1 และจำเลยที่2เนี่ยต้องรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมด เป็นการผลักภาระความเสียหายของกิจการให้แก่ทางจำเลยทั้งสอง เลยมองว่ามันอาจจะเป็นการไม่เป็นธรรมได้ค่ะ และเมื่อค่าเสียหายดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากความประมาทเลินเล่อของตัวจำเลยที่ 1 เอง โจทก์จึงอาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายจากจำเลยที่2จากจำเลยทั้งสองได้ค่ะ หรือหากเป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นกรณีที่จำเลยที่1เนี่ยยอมรับนะคะว่าตนเองเนี่ยได้มีความประมาทจริง แต่ความประมาทนี้เนี่ยไม่ได้ถึงขั้นร้ายแรงค่ะ โดยพิสูจน์จากการที่ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำลายหรือไม่ได้เมาแล้วขับ หรือว่าไม่ได้มีการแข่งขันรถกับรถคันอื่นค่ะ เพื่อลดความรับผิดของตัวจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 ให้เหลือน้อยที่สุดค่ะ โดยอาจจะอ้างว่าความเร็วเนี่ยเกิดจากการเร่งรีบในการปฏิบัติหน้าที่ตารางงานที่นายจ้างเนี่ยได้กำหนดไว้ ซึ่งเป็นความกดดันในการทำงานอันเป็นปัจจัยที่นายจ้างเนี่ยก็มีส่วนด้วยค่ะ และรวบรวมหลักฐานนี้นะคะแล้ว และทำให้ความประมาทเนี่ยถูกลดทอนลงด้วยปัจจัยต่างๆ เช่น สภาพรถเบรกอาจจะมีปัญหาหรือเปล่า หรือว่ายางรถอาจจะสึก หรือว่าถนนในวันนั้นอาจจะเกิดการลื่น หรืออาจจะเจอ สภาพถนนที่ชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อกระทันหันค่ะ แต่ในส่วนของจำเลยที่2เนี่ยที่เป็นผู้ค้ำประกันแล้วได้เข้าทำสัญญาค้ำประกันกับโจทก์นะคะ โดยมีสาระสำคัญในสัญญาค้ำประกันที่ว่าหากจำเลยที่1เนี่ยได้ก่อความเสียหาย ต่อโจทก์อันเนื่องมาจากการทำงานแล้วไม่ได้ชำระให้แก่โจทก์จำเลยที่2เนี่ยยินยอมที่จะเสียค่าเสียหายให้แก่โจทก์แทนในทันทีค่ะ ในวงเงินที่ไม่เกิน 200,000 บาท โดยยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกันกับจำเลยที่1ค่ะ และเมื่อในสัญญาในส่วนนี้นะคะได้ทำขึ้นเมื่อในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2545 ค่ะ ข้อตกลงที่ทำให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมนะคะ จึงยังคงมีผลสมบูรณ์และใช้ได้ตามกฎหมายค่ะ และยังคงทำให้จำเลยที่2เนี่ยมีสถานะเป็นลูกหนี้กับจำเลยที่ 1 อย่างแท้จริง จึงทำให้โจทก์เนี่ยสามารถฟ้องค่าเสียหายจากจำนวน 200,000 บาทจากจำเลยที่ 2 ได้โดยตรงในทันทีค่ะ ดังนั้นนะคะในการต่อสู้คดีนี้จึงมุ่งเน้นไปในทางการลดภาระหนี้หลักของจำเลยที่ 1 เพื่อจะส่งผลให้ภาระ หนี้ของจำเลยที่2เนี่ยลดลงตามไปด้วยค่ะ โดยอาจจะโต้แย้งความรับผิดในความรับผิดร่วมกับโจทก์นะคะว่า หลักความเสี่ยงของกิจการเนี่ยเพื่อให้แบ่งความรับผิดของจำเลยที่ 1 ลดลง ซึ่งจะทำให้ความรับผิดของจำเลยที่ 2 ในฐานะลูกหนี้ร่วมกันเนี่ยก็จะลดตามมูลหนี้หลักที่ถูกศาลพิพากษาไปด้วยค่ะ หรือว่าเราอาจจะแนะนำว่าให้ขอให้ศาลเนี่ย สั่งให้จำเลยเนี่ยเปิดเผยข้อมูลกรมธรรม์ประกันภัยของรถโดยสารคันที่เกิดเหตุค่ะ ซึ่งหากโจทก์เนี่ยได้รับค่าสินไหมทดแทนจำนวนเงิน 50,000 บาท หรือจำนวนเงินบางส่วนแล้วจากบริษัทกรมธรรม์ประกันภัย โจทก์เนี่ยย่อมที่จะไม่มีสิทธิ์เรียกเงินจำนวนนี้จากจำเลยอีกด้วยซ้ำค่ะ เพราะถือว่าเป็นการเรียกร้องเกินความเสียหายที่แท้จริงที่ตนได้รับค่ะ และการที่โจทก์เนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ประกอบกิจการมีหน้าที่ทำประกันภัยเพื่อลดความเสี่ยง และการที่โจทก์เนี่ยทำประกันภัยแล้วยังจะเรียกร้องจากลูกจ้างอีกถือเป็นการผลักภาระเบี้ยประกันให้กับลูกจ้างในทางอ้อม ซึ่งเป็นข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมค่ะ หรือจะแนะนำในการต่อสู้โดยการอ้างความเป็นธรรมและหลักสุจริตตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 5 ค่ะ และตามพระราชบัญญัติว่าด้วยสัญญาที่ไม่เป็นธรรม พ.ศ. 2540 มาตรา 3 และมาตรา 4 ค่ะ โดยอ้างสถานะของจำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นบิดาของจำเลยที่ 1 เนี่ย โดยบิดาเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดา ไม่ใช่ผู้ประกอบกิจการที่เข้ามาค้ำประกันในฐานะพ่อลูก ข้อตกลงที่ให้รับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมเนี่ยเป็นข้อตกลงที่เป็นภาระแก่ผู้ค้ำประกันเกินสมควรค่ะ และทำให้จำเลยที่2เนี่ยเสียสิทธิ์พึงที่จะให้ผู้ค้ำประกัน ตามกฎหมายเดิมคือสิทธิ์เกี่ยงตามมาตรา 691 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ไม่สามารถที่จะใช้ได้ล่ะ และขอให้ศาลเนี่ยพิจารณาถึงความเป็นจริงว่าบิดาเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการขับรถโดยประมาทเลย และแต่การให้บิดาเนี่ยต้องรับผิดก่อนลูกชายเนี่ยในทันทีถือว่าขัดกับหลักมนุษยธรรมนะคะ และบรรทัดฐานของสังคม ขอให้ศาลบังคับเอากับจำเลยที่ 2 ก่อน เป็นการชำระหนี้เบื้องต้น แต่หากศาลมีคำสั่งให้จำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 ร่วมกันรับผิดในส่วนของเงินจำนวน 200,000 บาท จำเลยที่ 2 เนี่ยก็ควรขอให้ศาลนะคะกำหนดให้ชำระหนี้ของจำเลยที่2เนี่ยเป็นการผ่อนชำระตามความสามารถค่ะ โดยให้จำเลยที่1เนี่ยเป็นผู้รับภาระในการผ่อนชำระไปก่อน และหากว่าจำเลยที่2เนี่ยต้องชำระหนี้แทนจำเลยที่1นะคะ จำเลยที่2เนี่ยก็ต้องได้รับสิทธิ์ในการไล่เบี้ยเอากับจำเลยที่ 1 ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 693 ซึ่งหมายความว่าจำเลยที่2เนี่ยจะกลายเป็นลูกหนี้ของจำเลยที่ 1 ในส่วนของเงินที่ได้ชำระไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ